พระตะบองว่าสวยแล้ว พนมเปญยิ่งกว่านะคะ โอ้โห บริการทุกระดับประทับใจจริงๆนะสำหรับกัมพูชานะ ร้านอาหารริมแม่น้ำนะคะ เซเว่นอีเลฟเว่น Cambodia นะคะ ราคาแพงเอาเรื่องนะ เฮ้ยตำรวจเรียก อ๋อ ไข่ข้าว เอาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็หลังจากที่เรานะคะนั่งรถไฟมาแล้ว แล้วก็จะพามาชมนี่เลย ร้านอาหารริมแม่น้ำนะคะ โอ้ย พระตะบองว่าสวยแล้ว พนมเปญยิ่งกว่านะคะ โอ้มีเรือนี้ด้วยนะ เป็นเรือใหญ่ๆ คาดว่าน่าจะแบบเปิดไฟเป็นแบบเป็นการแสดงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่ รู้แต่ว่า โอ้โห สวยมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันก่อนนะคะ ว่าเราจะสั่งอะไรกันบ้างนะจ๊ะ อุ้ยบรรยากาศดีเวอร์อุ้ยมีส้มตำด้วยว่ะ
ส้มตำหลายอย่างครับพี่
เออส้มตำเป็นตาแซบเนาะ
ครับผม
อืมขออันนี้นะ นี่นะคะ ก็เป็นร้านอาหารที่บอกเลยว่าบรรยากาศดีนะคะ ริมแม่น้ำ อ่าไข่ย่างมาละ เดี๋ยวรออาหารให้ครบๆก่อนแล้วกันนะบรรยากาศดีจริงนะ พูดเลยว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่กัมพูชาพนมเปญเขาแบบ เฮ้ย มีแบบวิวดีๆ แบบเนี้ย นี่ไข่ย่างค่ะทุกคน ดูดีมันเป็นแบบลาวาเลยนะเออนี่นะคะ ก็โรยเขาบอกว่าโรยโรยเกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อความอูมามินะคะ แล้วก็กินไปเลยนะ อื้อหือเดี๋ยวสั่งเพิ่มดีกว่า อร่อยมาก อือหือ โอ้ยอร่อยจังเลย เอาเด็กๆรอแล้วจะกินสิลูก อืม นี่นะคะ แล้วก็ปลาหมึกนะนี่ อันนี้นะปลาหมึกจานละห้าเหรียญนะคะห้าเหรียญนี้ก็ให้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ขอชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มนี่คือเขาก็แบบว่าให้เราแบบว่าเติมเองเนาะอ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่านะคะ ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ อืมนี่นะคะ ก็เป็นอาหารที่สั่งไว้นะคะ แล้วก็ข้าวผัดนะ อืมยังมีมากกว่านี้อีกเยอะเลยนะคะ ก็เดี๋ยวทานกันก่อนนะคะ กับริมแม่น้ำแบบนี้ ที่นี่คือแม่น้ำโตเลสับนะคะ ก็เป็นแม่น้ำที่ใหญ่มากนะ แล้วก็มีร้านอาหารแบบมีเยอะมากแต่ส่วนใหญ่นะจะเป็นร้านลูกชิ้นหมดเลยนะ ต้องมาแบบนิดนึงอ่ะมันจะมีกลุ่มร้านตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นพวกหมูกระทะชาบูหรืออะไรคืออาหารมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็น local ซะมากเท่าไหร่แต่ว่าความเป็นบรรยากาศคือยกให้เลยโอเคเดี๋ยวขอทานก่อนส้มตำ เรามาชิมส้มตำกันดีกว่านะคะ นี่นะส้มตำกับขนมจีนจุกๆเลยนะคะ ให้เยอะมากนะ อือหือแอบหวานนะเอาจริง รสชาติแอบติดหวานนิดนึงอะ ไม่แน่ใจว่าคนกัมพูชาชอบกินหวานหรือเปล่าเพราะว่าหลายอย่างอย่างข้าวผัดก็มีความหวานเหมือนกันนะคะใครที่ติดหวานอ่ะจะชอบกินอะไรแบบนี้นะ มาเลยอร่อย แต่มันไม่ได้หวานแบบหวานโดดอย่างนั้นแต่ว่ามันมีความแบบ มันจะโดดมาทางแบบหวานๆหน่อยมันก็กลมกล่อมอร่อยอร่อยไปอีกแบบนึงอ่ะแต่ความแซ่บหรืออะไรอย่างต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยต้มยำกุ้งก็แบบ เนี่ย เนี่ยมันมีความหวานนะต้มยำกุ้งอ่ะ เออบรรยากาศอะให้เต็มสิบเลยแต่ว่าอาหารเนี่ยถ้าใครเป็นคนที่ชอบกินติดหวานเนี่ยก็ก็น่าจะตอบโจทย์อะนะ อืมนะคะก็รวมราคาทั้งหมดนะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย เรียวนะคะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าร้อยหกสิบห้า บาทแต่ว่าเงิน ยู เอส เนี่ย ยี่สิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์นะคะถูกกว่าเยอะเลยนะถ้าจ่ายเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะเหลือ แปดร้อยสี่สิบ บาท โอ้โหคือแบบใช้เงิน ยู เอส ได้คุ้มอะสำหรับการมาเที่ยวที่กัมพูชานะคะโอเคแล้วอาหารโดยรวมก็อย่างเจ้าของร้านเมื่อสักครู่นี้เขาก็บอกว่ามันยังมีความแบบคนคนกัมพูชาเขาจะชอบกินรสแบบว่ามีความหวานหวานอะไรอย่างเงี้ยหวานหวานเค็มๆอย่างเงี้ยรสชาติมันก็เลยโดดไปทางนั้นมากกว่าถ้าเป็นส้มตำแบบบ้านเราเนี่ยมันจะต้องแบบเปรี้ยวเผ็ดเนาะเปรี้ยวเผ็ดแซ่บๆนำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็เป็นสไตล์ของเขาถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะคือคนชอบกินหวานนะยังไงมันก็อร่อยอยู่แล้วอะค่ะเนาะโอเคปะต้องขอบอกนะคะว่าตอนนี้เรามาที่ เซเว่นอีเลฟเว่นของ Cambodia นะคะ นี่นะ อยู่ในพนมเปญ จะบอกว่าสิ่งที่แตกต่างจากที่บ้านเราก็คือบ้านเราเนี่ยเซเว่นจะมีทุกห้านาทีเลยนะคะแต่ว่าของพนมเปญหรือว่ากัมพูชาเนี่ยก็อาจจะต้องแบบเปิด map หานิดนึงนะคะนี่นะเซเว่นนะดูข้างหน้าเดี๋ยวมันมีแบบเก้าองเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะ โอ้ นี่เลยนี่เลย นี่นะคะก็ไม่มีอะไรนะเซเว่นอีเลฟเว่นก็แบบ ของทั่วๆไปนะคะ นี่นะคะก็แบบเห็นไหม ของแต่ละอย่างก็ทั่วๆไปนะคะโออิชินี่มีของบ้านเราด้วยนะ ดูราคาเห็นไหมจะมีทั้งเป็นเรียลแล้วก็ ยู เอส ดอลลาร์นะคะนี่นะคะแอลกอฮอล์นะคะขายกันแบบทั้งวันทั้งคืนไม่จำกัดเวลานะเฮ้ยมาดูเบียร์ราคาเบียร์กัมพูชาด้วยขวดประมาณเนี่ยอันนี้ถ้าเป็นเบียร์ช้างใช่ป่ะของเขาเนี่ยกระป๋องละยี่สิบสี่บาทเห็นไหม แล้วมีอะไรอีกอะเนี่ยเบียร์ช้างเบียร์สิงห์เบียร์สิงห์จุดเท่าไหร่ จุดแปดแปดจุดแปดแปดก็สามสิบเอ็ดบาทอย่างนี้ราคาเบียร์ก็ค่อนข้างอืม กลางๆนะก็ไม่ได้ถูกแบบว้าวขนาดนั้นนะคะ ข้าวของอะไรทุกอย่างในเซเว่นของกัมพูชาก็ประมาณนี้นะคะก็เหมือนกับบ้านเราเนาะ ประมาณนี้เลยนะเนี่ยมีเห็นไหมสินค้าเซเว่นนะคะต้มยงต้มยำกุ้งเนี่ยเห็นไหมดูของเวฟดิของเวฟก็เป็นของ ซี พี นะคะแล้วก็มีเซเลบี้ด้วยนะคะเซเลบี้นะเซเลบี้ เซเลบี้เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดจุดเจ็ดห้า หรอก็จะอยู่ที่ยี่สิบหกบาทเฮ้ยเซเลบี้ราคาแพงเอาเรื่องนะโอเคเดี๋ยวหยิบอะไรกินก่อนโอ้โหแบบดูนะคะมีพี่รปภหน้าเซเว่นนะคะดูแลเห็นไหม เปิดประตูดูแลทุกระดับประทับใจ ซูสเดย เออโห บริการดีมากๆขอบคุณค่ะออกุลเจริญเจริญ Thank you <laughs> โห นี่บริการดียันเซเว่นเลยนะคะเนี่ยโอ้โห มี security ประจำเซเว่นนะคะคุณทำเป็นเล่นไปแล้วเขาก็แบบ เปิดประตูให้อ่ะ โอ้โห บริการทุกระดับประทับใจจริงๆนะสำหรับกัมพูชานะ เห็นหลายร้านแล้วนะ หลายที่เลยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมหรือที่ไหนก็ตามแต่คือดีบริการแบบน่าประทับใจ ไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะแบบคือเป็นเพราะเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ไง มันก็เลยต้องขออึ้งนิดนึงนะคะ โอ้ปะเดี๋ยวไปที่พักกันเลยไม่ไหวละง่วง นี่นะคะ วันตอนนี้นะคะ เราก็ มาที่โรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมสุขะนะคะ โฮเทล อืม โอ้โห ดูดิแบบพรมดงพรมแดงว่ากันไปนะคะ บอกเลยว่าหรูสุดๆนะ โรงแรมแบบว่าหรูมาก ทางเข้าก็หรูแล้วอะดูข้างในค่ะท่าดา โอ้โห นี่นะ นี่คือเป็นภายในล็อบบี้นะหรูหราหมาเห่ามา โอ้ นี่ประติมากรรม เสานะคะ มีความเป็นแบบ ศิลปะสุดๆ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนเนาะ โหดูดิ ดูหน้าล็อบบี้สิ สวยมากๆเลยนะคะ Excuse me, uh, register. Uh, we we have reserved the room.
เอ่อ nine six three.
อ่า register ก่อนนะคะ จะไปดูห้องกันเนาะ ชาดา นี่นะคะมาแล้วนะคะ ห้องโรงแรมนะแบบมาถึงก็เปิดให้ดูเลยดิ ห้องน้ำนะคะ อยู่ตรงข้างหน้าเลยนะ ดูนะคะ ห้องน้ำนะห้องน้ำ เฮ้ย มันไล่ว่ะ มันสวยว่ะ เฮ้ย แล้วห้องอาบน้ำก็กระจกอย่างใหญ่ อันนี้จะเป็นข้าวของทีมงานนะคะ เพราะว่าเราจองเป็นห้องแบบห้องใหญ่นะคะ ก็คือจะมีสองห้องนอนเนาะ นี่ก็จะเป็นครัว ครัว มีครัวให้ด้วยนะคะ นี่ทำเป็นเล่นไปนะ มีไมโครเวฟ มีอะไรครบเลย ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็น โล่งบอแบไม่มีอะไรเลยปะโถเอ้ย ไอเราว่าจะมีอะไรแช่ๆบ้าง ไม่มีเลย ว่างเกินนะ นี่ก็คือเป็นโต๊ะ นั่งแล้วก็มีทีวีนะคะ จออย่างใหญ่น้ำให้มาสองขวด คือ อืม เปิดห้องใหญ่แต่ให้น้ำมาสองขวดนะคะ นี่คือความแบบ โอ้โห ริมแม่น้ำเลยนะคุณ นี่นะคะ แบบเป็นห้องริมแม่น้ำเลยนะเนี่ย โอ้โห เป็นวิวนะคะ วิว วิวแม่น้ำสวยๆนะ โอ้โห นี่คือแบบขออึ้งแป๊บ นะ นี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องนอนนะจ๊ะ ห้องนอน อ่ามาดูห้องนอนนี้ก่อน ท่าดา ว้าว นี่นะคะ ห้องนอนนะ ที่แขวนสูทใช่ไหม แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยห้องหนึ่งนะคะ มีอ่างด้วย โอ้โห ซิงค์ให้มาสองเลยนะคะ เฮ้ยมันดีอะไรขนาดนี้นะ นี่นะคะเขาก็ให้มานะขวดน้ำนะขวดยังใหญ่เลยนะในห้องน้ำนะคะเออแปลกเฮ้ยทำไมเขาให้ในห้องน้ำอ่ะ คือเขาน่าจะแบบเหตุผลคิดว่านะคิดว่าน่าจะแบบเอาไว้บ้วนปากละมั้ง คงไม่ใช่เหตุผลว่าทำไมเอามากินนะเพราะว่าขวดมันใหญ่ทีนี้ขวดใหญ่ขนาดนี้มันควรไว้ในห้องนอนหรือเปล่า อันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าใส่ของ ให้อะไรมาอ๋อเป็นไดร์เป่าผมโหใส่กระเป๋าด้วยนะ ผ้าเช็ด หน้านะคะไม่ใช่อะไรนะอันนี้คือผ้าผ้าขนหนูผืนเล็ก อืมจะแช่น้ำให้หนำใจเลยโอ้ยมีเครื่องชั่งน้ำหนักข้างล่างด้วยนะ เก๋อ่ะ อืม แล้วให้อะไรอีกเนี่ยเนี่ย อ่าที่โกนหนวดแปรงสีฟันสอง แล้วก็วิคคอพิเมนต์เป็นอุปกรณ์แบบพวกหวีอะไรก็ว่ากันไปนะคะไม่มีอะไรมาก พวกหวี cotton bud อุปกรณ์อาบน้ำเล็กๆนั่นก็คือสบู่ใช้ได้ใช้ได้แล้วก็เตียงนะคะเตียงใหญ่ๆเลยนะ ก็ประมาณนี้เลย มีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ด้วยนะคะไม่อยากจะเชื่อว่าโรงแรมที่พนมเปญเขาแบบ ทำได้ดีขนาดนี้เลยนะแล้วก็ดูสิ มีวิวในห้องนอนด้วยคือห้องนั่งเล่นไม่จุใจใช่ไหมชมวิวในห้องนอนไปอีกนะ โอ้โหห้องนี้นะชาขอจองเลยแล้วกัน <laughs> อ่านี่มาอีกห้องหนึ่งนะคะอีกห้องหนึ่ง ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ทาดา อ่านี่ค่ะก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็มีตู้เสื้อผ้าก็เป็นห้องนอนที่แบบ ห้องนอนอย่างเดียวนะห้องน้ำในตัวไม่มีจะเป็นอีกห้องหนึ่งห้องนู้น ฉันขอนอนห้องนู้นแล้วกัน <laughs> โดยรวมนะคะก็มีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆนะคะโอเคนอนละ บายพรุ่งนี้เจอกันอุ้ยลืมบอกลืมบอกนะคะสำหรับห้องนอนแบบนี้นะคือแบบเป็นห้องใหญ่ๆแล้วก็มีสองห้องนอนเนี่ยสำสำหรับใครที่แบบมาเป็นแบบเป็นแก๊งเพื่อนอะไรอย่างนี้นะก็ตกคืนละ ห้าพัน บาทนะคะอันนี้คือเป็นราคาช่วงโปรนะปกติเนี่ยคือถ้าเป็นปกติใช่ไหมมันจะแพงกว่ามากเลยอะคือณชากดในเว็บนะอันนี้นอนสี่คืนอะ สองหมื่น บาทนะสำหรับห้องแบบ ทั้งหมดเนี่ยแต่ถ้าเป็นราคาปกติ เจ็ดหมื่น บาทก็หารไปเลยนะคะถือว่าเป็นช่วง ช่วงราคาถูกจองได้รีบจองไปละ Hi สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ มากับอีกวันหนึ่งนะคะอันสดใสกับโรงแรม สุขะ นะคะ ก็นี่เลยนี่ตั้งใจจะมาดูตอนช่วงกลางวันเนี่ยแหละว่าเฮ้ย มันสวยขนาดไหนเพราะว่าเมื่อคืนน่ะตอนกลางคืนใช่ไหม มันมืดก็เลยแบบเออ ดูนิดๆหน่อยๆนะคะก็มาพามาดูเนี่ยโอ้โห โดมสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะก็แบบเป็น feel แบบมีมะพงมะพร้าวนะคะ มีข้าวมีอะไร เป็นแบบ signature ของโรงแรมเนาะ สวยค่ะ โอ้โห ดูดิ เดินออกมานี่แบบว่า feel แบบเหมือนฉันเป็นแบบบุคคลสำคัญกำลังจะแบบมีรถมารับอ๋อแต่ไม่ใช่จ้ะ อันนั้นรถคนอื่นนะจ๊ะ เฮ้ยวันนี้เขามีอะไรกันเนาะ ดูดิ ตั้งแต่ไอ้ตรงห้องอาหารแล้วอะคือแบบมากินข้าวกันนะคะ ใส่ชุดสูทหรืออะไรกัน น่าจะมี เอ่อ ประชุมอะไรกันสำคัญหรือเปล่า ก็มีอาจรู้ได้นะคะ เออ เพราะว่าวันนี้คือแบบมีแต่แบบ โอ้โห feel เหมือนอันเนี้ยเลยอะอะไรอะแบบอบรมอะเออเขาน่าจะแบบมีกินข้งกินข้าวแล้วก็อบรมสัมมนากัน ประมาณนั้นแหละนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราลุยกันนะ หลังจากที่ โอ้โห ผ่านทริปรถไฟเจ็ดชั่วโมง โอ้โห แบบ โอ้โห มันล้ามากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนละกันเนาะ วันนี้นะ เออ ลุย รถหลุยส์วิกตองด้วยนะคะเนี่ย นี่นะ สะพานสวยมาก โห นี่แม่น้ำสวยนะ นี่แม่น้ำเดียวกันกับที่เรานั่งกินปะอ้าว นี่มันมีรถเกรด้วยนะเนี่ย โอ้โห มีรถเกรด้วยนะคะ แล้วก็มีหุ่นได แคมโกมอเตอร์เหรอ แคมโกหรือแคมโก มีรถสีเขียวผ่านตัดหน้าอีก จะดูโชว์รูมซะหน่อย อืม จะบอกว่าการขับรถของที่กัมพูชานะคะ โอ้โห แบบ เขาเรียกว่ายังไงอะต้องแบบ หูตาต้องไวมากๆเลยนะ แล้วก็แทบจะแบบว่าต้องดูแบบรอบทิศกันเลยอะค่ะ เพราะว่าแบบมีปาดไปปาดมานะ โดยเฉพาะรถสามล้อนะ รถตุกๆเล็ก รถคันเล็กๆเนี่ย มันจะแบบว่าเบียดกันนะ เออ นี่ขนาดนัชชาไม่ได้ขับยังรู้สึกเลยว่า โอ้โห มันยากนะ แล้วยิ่งเป็นพวงมาลัยขวาด้วย ในขณะที่บ้านเขาเนี่ยขับพวงมาลัยซ้ายกันน่ะ คือ skill ต้องแบบสุดๆไปเลยนะคะ ถึงจะขับได้นะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้เลย ต้องต้องแบบมี skill พอสมควรเลยนะคะ เฮ้ย ตำรวจเรียก ไม่นะ
บัตรใบขับขี่
ใบขับขี่ อ่ะ มีตำรวจเรียกด้วยนะคะ ดูแบบงงมากเลย อ๋อ โนถ่าย ลุงทันอยู่ในเหตุการณ์เขมรแดงด้วยนะ
ก็ฆ่าประชาชนในกัมพูชาให้หมด
อืม
สามล้านฟ้า
ก่ออิฐไว้เป็นช่องๆ เพื่อเอาไว้ขังนักโทษนะ คือณชาแบบ โอ๊ย
Presented by Natcha N C S.
แฮ